เค สวัสดีครับในช่องปิง hi-end ชาแนลกับช่วงปิงปิง hi-end go to the เกมเมอร์
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะสิบเอ็ดโมงแล้วอ่ะใช่ไหม
วันนี้จะไปรีวิวเกม Avatar World อีกครั้งนะครับ ตอนนั้นรีวิวยังไม่ค่อยเก่ง ตอนนี้รีวิวเก่งแล้ว เพราะว่าผมเข้าใจแล้วเนี่ยตรงนี้มันเหมือนจะอัปเดตใหม่เลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันกั้นเอาไว้อะ
ไปทำในห้องเจ้าหญิงได้ไหมพี่ปิง
ได้เลย เดี๋ยวผมไปรีวิวตรงนู้น
พี่ปิงเดี๋ยวพี่ปิงจะไปทำในห้องเจ้าหญิงนะทุกคน แล้วเดินไปรับพี่ปิงที่ปิงปิงได้
เล่นข้างนอกกันปิงปิงเล่นข้างนอก
เสียงมันจะตีกันอ่ะเบา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตีกันไม่เป็นไรหรอก เราอยู่ก็ห่างกันอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ห่างนะ ห่างอยู่ ทับอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะท่านผู้ชม
เรากลัวว่ะเรา
ทับ e ลูกอะไรไม่รู้
ก็ได้
โอเค อันนี้มันเหมือนเขาจะอัปเดตใหม่นะ อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยนะครับ เออ ตอนนี้ก็ เมืองก็อัปเดตประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรให้อัปเดต แต่วันนี้ผมจะไปใช้ชีวิตประจำวันของของคุณอูจุนครับผม อูจุนไฮเอ็นครับผมแต่งตัวตามสไตล์อูจุนเลย ผมลืมบอกไปเลยเมื่อวาน เมื่อวานผมแคสจนลืมลืมบอกชื่อไปเลย อันนี้พี่อู คนนี้พี่อูนะ
รู้ตัว
คนนี้พี่อู อันนี้พี่เมย์ พี่บอส พี่บอสตื่นแล้ว อันนี้ อันนี้ตัวผมเอง ผมไม่รู้อะ ผมไม่ได้ตั้งชื่อ น่าจะต้องเป็นลุงก๊อตไหม ลุงก๊อต พี่ก๊อตนั่นแหละ <laughs> ให้เขานอนต่อ
เกิดวันนี้ออกคลิปนะ
เราจะไปเป็นพี่อู๋ครับ อาเมนอนข้างล่างนะ เดี๋ยวอาอู อาอูจะไปเที่ยว อาอูไปเที่ยวดีกว่า
ปั๊มเลยทุกคน
อาอูไปเที่ยวดีกว่า อาอูไปเยี่ยมบ้านหน่อย อาอูไปเยี่ยมบ้าน
เราเล่นเกม Avatar World ก็ได้ พี่ปิงเหมือนมันจะมี
ใช่ มี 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 ของพี่อัปเดตแล้ว แต่ก่อนตรงนั้นไม่มีอัปเดต ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน บ้าน บ้านใหม่แล้วนะครับ ไม่ใช่บ้านใหม่สิ จริงๆก็บ้านเก่าเลย แต่เขาอัปเดตใหม่ใช่ไหมปอ ใช่ไหมปอ ปอ ใช่ไหม มันเป็นบ้าน บ้านหลังเก่านั่นแหละ แต่เขา ร้านไหม เดี๋ยวพี่ไปดูให้
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มาตรงไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง นิว เอ็ม อี นั่นน่ะ คือแปลว่าร้านใหม่
อุ้ยเหมือนจะเป็นร้านของเด็กนะ
ใช่ มีสเก็ตบอร์ดด้วยนะ
มีเด็กด้วยเหรอแต่ว่าไปเล่นข้างนอก
ใช่ดี มีเหรอ มีเด็กเหรอ
ดีไหมดีไหมอุ้ยตัวละครนี้สวยมากเลยอ่ะแต่หนูอยากเอากลับไปเล่น
อีเดี๋ยวออกผิด sorry sorry ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ผมออกผิด sorry sorry
sorry นะทุกคนนะ
ออกผิด ออกผิดเล็กน้อย
หล่อมาก
มาต่อ เราจะไปร้าน ร้าน ร้านใหม่ครับ นี่ ร้านใหม่อยู่นี่ครับ ร้าน ร้านน้องเนี่ย
ไหนอะพี่ปิงไม่เห็นมีสเก็ตบอร์ดอย่างที่พี่ปิงบอกเลยอ๋อเจอแล้ว
เออ มันมี
เดี๋ยวเราขอไปปรับแต่งตัวละครแป๊บนึง
ไหน อุ้ยมีมีอุ้ยมีเด็กเหรอ อุ้ยพี่ขอเอากลับไปเลี้ยง เอา เอา อุ้ย
พี่ไปเอาเหรอ
เอาเนี่ยเจอเด็กแล้ว ขอเอาเด็กไปนะคะ
พี่ปิงเดี๋ยวหนู จะเปลี่ยนทรงผมกับเปลี่ยน
เด็กอุ้ยน่ารักน้องน่ารักจังเลย
เราไม่มีคิวนะทุกคน
น้องน่ารักจังเลยอ่ะ น้องน่ารักเกินปุยมุยอุ้ยมีเด็กอีกแล้ว
อันนี้
อุ้ยแต่ต้องไปเปลี่ยนทรงผมนะน้องผมแบบ
อุ้ยน้องหัวล้านน่ะ
ทำไมน้องหัวล้านตัวนี้ใช่ไหมตัวสีดำใช่ไหมเนี่ยที่น้องหัวล้านเนี่ย โอบอกพูดคนเดียวกันใช่ไหม
ไม่หนูแต่งหนูแต่งใน อวตารเลยนี่นะคะอันนี้
เออ
แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดี
ให้ให้เขาทำอะไรดีให้เขาทำให้เขาทำท่า หรอไม่เอาอ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะท่านผู้ชมไปละ อืมแต่เขาก็ทำร้านสวยนะร้านร้าน
อุ้ย
ร้านร้านร้านดีมากเลย
สมุดเรียนวันใหม่
ร้านสิ
พี่ปิงวันนี้วันอะไรอ่ะ
เรียก วันนี้วันอะไรขอเช็คนะครับท่านผู้ชม
วันจันทร์
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่มีนาหรือว่าวันอาทิตย์นั่นเอง
อุ้ยพรุ่งนี้หนูจะได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์
อุ้ย เอาชุดเปลี่ยนชุดน้องไหม น้องชุดไม่ดี ขอเปลี่ยนชุดให้น้องนะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะโชว์นะคะ โชว์เล่นบลาส
หรือว่าชุดนี้ดี
ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีสิบสองแล้วนะคะ มันจะใช้เวลา
เอ้าเดี๋ยวชุดไปไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้
น้องหายน้องอยู่นี่ลืมเลยซอรี่ครับท่านผู้ชม
เราขอฝึกดีกว่า นี่
อ้าวน้องเป็นชุดนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้
ได้ตัวนี้มา ว้าว นี่เราจะเอาแป้นดาวมา
หรือว่าเราต้องไปเปลี่ยนชุด ชุดนี้เราไม่เอา เราจะ เอาชุดไหนดีอุ้ยมีชุดน่ารักอีกแล้ว ชุดนี้ดีกว่าชุดนี้เหมาะเหมาะมากเลย อุ้ยน้องโป๊อยู่ขออนุญาตใส่กางเกงให้น้องก่อน โอเคน้องใส่กางเกงแล้วเปลี่ยนรองเท้าไหม รองเท้ามันดูสีจืดจางไปหน่อย โอเคดีมาก ตอนนี้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม น้องเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะกลับบ้าน เราจะเอาไปไว้บ้านพอดีเลยเออทำไมเราไม่ได้สังเกตนะ
เอาไป
ให้น้องใส่แว่นด้วยดีกว่าแว่นแว่นเท่ๆ
อุ้ยเดี๋ยวเราหยิบคีย์การ์ดไปก่อน เพราะเราจะไปเล่นบาสเราชอบเล่นบาส
ใส่หมวกเลยดีไหม
ในชีวิตในเกมนะแต่ว่าเอาจริงๆเราชอบ
ให้น้องใส่หมวกไว้เพราะว่าน้องหัวล้านก็เลยใส่หมวกไว้เนาะ
เฮ้ยโหแค่อันแรกก็ไม่ได้เลยอ่ะ
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
โหเอ้ย
ไปบูมบูมหายตัว
แต่ก็ไม่เป็นอะไร
หายตัวไปแล้วทุกคนท่านผู้ชมน้องหายตัวไปหมดแล้ว เฮ้ยขโมยหูฟังไปด้วยดีกว่า
เราก็มาเล่นบาสอีกแล้วนะคะ
ขออนุญาตนะครับขอขโมยหูฟังกลับไปด้วยนะครับ
เกือบไม่ตรงแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยมันไอ้
โอเคท่านผู้ชม <laughs> ขโมยของกลับบ้านไป Go to บ้านเถอะ เราขโมยของเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อไปเราไปบ้านหลังไหนต่อดี เราไปบ้านหลังใหม่ดีกว่า เพราะว่าบ้านหลังใหม่เด็กเยอะ ส่วนมากเด็กอยู่บ้านหลังใหม่ เนาะใช่ไหม มาแล้วจ้า ถึงแล้ว อู้ ค่อนข้างโล่งเลยตรงนี้ ต้องมาแต่งเติมตรงนี้ให้มันสบาย น้องอยู่แถวๆนี้นะ
ไม่ได้อะไรเลย
ท่านผู้ชมนี่ดูครับ ท่านผู้ชมดู โอ้โห อันนี้ก็คือตรงใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาน้องไว้แถวนี้ก็ได้ หาที่ให้น้องเล่น เล่นพักผ่อน
ได้อะไรเลยอีกแล้วอ่ะ
อันนี้คือที่เล่นที่พักผ่อนของน้องนะครับ ให้น้องอยู่แถวนี้ น้องนอนเหรอ ให้น้องนอนดีไหม คิดก่อน เอ้า มันไม่มีให้น้องนอนเหรอ
ขี่มอไซค์เล่นดีกว่า
มันไม่มีให้น้องนอนเหรอเนี่ย เพิ่งรู้
อะไรอ่ะพี่ปิง
จะให้น้องนอน
น้องนอนไม่ได้
นั่นสิ น้องนอนไม่ได้
แต่หนูนอนได้ อุ๊ยทุกคนทุกคน
เอ้ย ลองให้น้องยืนสิ น้องยืน
จะเป็นสิ่งเก็บหวาน
นี่น้อง น้องยืนได้
บลาบลาบลา
ให้น้องยืนบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวน้อง อันนี้ เอานี้หลบก่อน ให้น้องยืน เย้ น้องยืนได้แล้ว แค่นี้น้องก็ไม่ต้องลำบากแล้ว ให้น้องอยู่ข้างล่าง ให้น้องเล่นด้วยกัน น้องเล่นด้วยกันนะคะ มีหูฟังอันนี้ อันนี้ใหญ่เกินไป <laughs> แอะ ยิงหูฟังไม่ได้เอาใหม่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านนะทุกคน ตอนนี้กี่นาทีแล้วว่ะนานไปหรือเปล่า สิบนาทีแล้วทุกคน
ไม่นะ โอเค
ได้กี่นาทีก็ได้ใช่ไหมพี่
ของพี่แปดนาทีแล้ว ว่าของ
ของหนูสิบนาที
พี่จะเอาไว้ให้ใครต่อดีเนี่ย ขายต่อค่ะ ขายต่อ
แล้วก็แต่งเองจัดเองอะไรเองหมดทุกอย่างเลย
งั้นเรา งั้นอาอูไปพักผ่อนก่อนนะ ให้
เอาเปิดไฟไม่ได้
ส่งหน้าที่ต่อให้เป็นอันนี้เอง ใช่ไหม เดี๋ยวข้าไปเองค่ะ เดี๋ยวข้าไปเอง ไปขึ้น ชั้นสอง let's go ติ้งดอง
นี่ห้องนี้เป็นห้องนอนของเด็กคนนี้นะทุกคน
โอเค เราขึ้นมาข้างบนแล้ว
ห้องน้องคนนี้
โอเค นี่คือชั้น ชั้นของเรา ก็จริงๆไม่ใช่ชั้นของเราหรอก
ติดบั๊กอีกเด้อ
อ้าว อีลูก
คือน้องนอนข้างบน
ไม่ได้อันนี้ก็เอาไว้ที่เดิมก่อน <laughs> ให้เขานอนต่อ ลืม ลืมไปว่าเขานี่เกินไป เอาหูฟังไว้แถวไหนดีอะ ไม่มีที่เก็บหูฟัง เอา เอาไว้นี่แล้วกัน เป็น เป็นหูฟังสำรอง ส่วนเราไปไหนต่อ ไป เราไปที่อื่นกัน โก
โอเค
เรากลับไปนอนที่บ้าน ที่บ้าน บ้านหลัง บ้าน บ้าน
ไปไปที่ชั้นส กันเลยทุกคน
จริงๆมันไม่ใช่บ้านก็เชิงปานปานกลางอ่ะมันก็ไม่ได้เก่ามากหรอกมากลับมาแล้ว
มันมีห้องคุณพ่อแต่ก็มี
ฟิวฟิวไปอ่ะอู่นอน โอเคทุกคนบ๊ายบายแคทกินแค่นี้พอนะเพราะว่า
แล้วเหรอ
ใช่ แค่นี้พอนะครับแคทแค่นี้พอเพราะว่าผมแคทไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แคทไปไม่กี่ครั้งเอง อันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยครับก่อนจะจากกันไปก็ ก็อย่าลืม
สามห้องคุณ
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
จริงๆอันนี้เรา
แต่อันวาย ตก sorry ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันเหมือนจริงมากเลยอะขนาดเอาขึ้นเนี่ยดูนะปล่อยน้องลง น้องกระพริบตาด้วยไม่เหมือนเกมโทกานะโทกาตามันจะดำปีเลยใช่ไหมใช่ไหมปอ
อะไรนะ
โทกาตาดามันจะดำปีเลยใช่ไหมที่โทกาอันนี้มันจะแบบเป็นตาหลากสีอะ นี่คนนอนอันนี้คือคนนอนอยู่นะครับไปเราไปนอนกันเถอะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
ไว้เจอกันนะทุกคน
บ๊ายบาย